สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับช่องชินโจมอเตอร์คอยครับ วันนี้ ขอบคุณ พี่สมชายสายลวด สมชาย สอนยากสอนเย็นครับ ช่างเข้มลงกึ่งกลางนาแล้วก็
อ๋อ ตรงนี้มันหลุดเนี่ยเห็นไหม
พี่ไก่สายลวดซอย 10
เนี่ย
ยางอะไร
นะครับ
ใช่มันเลยเนี่ยเห็นไหมมันติดยาง
นะ
เอายางออกมายางมันบวมหมดแล้วยางมันเสียแล้ว
เนี่ยมันติดยางอ่ะ
อ๋อมันติดยาง
มันไม่เข้าไปด้านใน
มันก็เอายางออก
ยางก็ ขอบคุณ
ไม่เกี่ยว
สติกเกอร์ร้านอะไรน้องชินโจขอบคุณ
ของใครสติ๊กเกอร์
พี่แทนสติกเกอร์
ดีเท
ดัด
ดัสนะครับ
หายยัง
ยัง
เนี่ยมัน slow อ่ะ
ไม่หายแล้ว ก็เดี๋ยวค่อยล้างปั๊ม
มันเกี่ยวกับสติกเกอร์น่าจะโดนน้ำมันแล้วมันบวม
ไม่เกี่ยว
ย
โอ้
นะ
อันนี้ไม่เกี่ยว
างมันนั่นหมดแล้วยางมันเสียหมดแล้ว
ไม่
นี่ครับ
ลูกมันเหมือนลูกปั๊มมันไม่ยอมติดกลับ
เนี่ยอย่าไปดันที่ลูกมันหักอยู่เพราะมันเคยล้มไง
นี่ไงทำให้แล้วเอาขึ้นรูปมาแล้วไง
โดยแข็งเลยคราวนี้
เออปกติมันจะย้อยลงไปใช่ไหม
ใช่
ชินโจคราว
มัน
อ๋อ
นี้แข็งเลย
ทำไงอ่ะ
ก็เอาไดร์เป่าไง
ให้ร้อนเหรอมันละลายเหรอ
ชินโจเมื่อกี้ ชินโจดัดตัวนี้เหรอ ดัดไอ้ดึงออกเหรอ
ไม่เอากัดเอากดเข้าไป
กดเข้าไปให้ตรงล็อกไง
แข็งแล้วเนี่ย
ไม่เข้า
มันไม่เข้าล็อกกันเลย
เอาเมื่อกี้ยังได้อยู่เลยเนี่ย
เนี่ยเข้าล็อก เนี่ยเข้าล็อกแล้ว
แต่ขี่ไปขี่มามันก็เป็นนะแบบแข็งเมื่อกี้
ก็ใช่ไง
ล้างปั๊มล้างปั๊ม
ครับชินโจมันคอยครับ
ไม่เมื่อกี้มันติดล็อกอยู่มันต้องดัด
ดัก หรือ
ไปล้างเลย
ให้ดึงตัวนี้
พี่เชียแทน
ตอนเนี้ย
ให้นั่น
ไปล้าง
จัสวัน
ใครไปล้างอ่ะไปล้าง
ครับ เอาชินโจขอบคุณใครบ้างที่ทำลูก
ก็ถอดเลยแหละ
ลองหมุนล้อ
น้องชินโจ
พี่เข้มขอบคุณพี่เข้มพี่สมชายพี่ไก่ถึง
ขอบคุณใครบ้างครับ ครับ
พี่แอด
เปลี่ยนไม่อยู่
เดี๋ยวนะ
ก็ขอบคุณเขาไว้ก่อน
<laughs> ก็เปลี่ยนลูกปืนล้อครับ
เอง
เฮ้ย
หมุนเวลา
เดี๋ยวไปข้างล่าง
รถอ่ะ เขามี
เออเหรอ
ความเชื่อไง อ่ะหมุนเลย
เขาไม่ใช่ความเชื่อไม่ใช่เหรอมันเป็น
มันต้องหมุนเดินหน้าไงไม่ใช่รถจะให้หมุนถอยหลังอ่ะ
อ๋อ
อ๋อ
ไม่ใช่เกี่ยวกับล้อมันจะพังเหรอ
โอ้สวยมากครับสติกเกอร์ใหม่เหมือนรถใหม่เลยนะ
โอ๊ยปวดคอ
เหมือนรถใหม่เลยนะ
เหมือนรถเก่า
ก็ซินโจสั่งเองนะครับสีนี้
ไม่ดูโครงดิโครงมันสีถลอกแล้ว
ก็เปลี่ยนแนวหน่อย เดี๋ยวโครงนี้เดี๋ยวถามรถช็อปหน่อยว่ามี ตัวกันโครงหรือเปล่าครับเนี่ย มีรถเยอะก็เป็นเงี้ยสวยครับสวย วันนี้วันที่เท่าไหร่นะน้องเข้ม
ไอ้ตัวนี้ไม่ล็อกมันไม่ล็อกว่ะมันไม่
22 23
ตรงล็อกร่องไงวะ
23 ธันวา 2564ครับ จินโจเปลี่ยนรถใหม่เรียบร้อยแล้วครับ เราไม่มีตังค์ซื้อรถใหม่แต่เราทำสติ๊กเกอร์รถใหม่ <laughs> ขอบคุณน้องเข้มช่างกึ่ง กลางนาครับโรงกลึงกลางนา ขอบคุณพี่สมชาย
เนี่ยมัน เป็นตัว
พี่ทำไมต้องชอบชื่อสมชายสอนยากสอนเย็นพ่ออะไร
ได้มาจากไหน
ไม่ คือแอดอะเขา
พีเอ
นี่เขาตั้งให้
ส
ก็บอกว่าเขาสอนเพชรสอนสุพรรณ
แต่ได้แต่ว่า
ใช่ไหมอันนี้ผมไม่ใช่สอนสุพรรณผมสอนยากสอนเย็น
<laughs> ขอถ้าพูดถึงสอนเพชรก็ขอสักเพลงครับ
เออ
ขอสักเพลงพี่ขอ คลิปคลิปมันจะมีความสนุกตอนมีเสียงเพลงนะครับ
ไม่รู้จะร้องเพลงอะไรเดี๋ยว
นะครับ ข้าวไม่มีขาย
อีกแล้วข้าวไม่มีขายอีกแล้ว
ครับเพราะว่าพี่ไม่ได้ทำนา
เดี๋ยวก็ต้องเราแกะปั๊มออกแล้ว
พี่ ขอสักรอบ
อะไร
ข้าวไม่มีขาย
ไม่เอา
ขอท่อนเดียวพี่ท่อนเดียว
ไม่เอาครับ
ช่องจินโจขอพี่
ไม่เอา
เข้มร้องเพลงอะไรเป็นบ้าง
ลอง ข้าวกับข้าวในนาไม่มีขายมันเบื่อ
ไม่เป็น
อ่ะเพลงอะไรก็ได้อ่ะ
แล้ว ฮะ
ไม่
ที่พี่อยากจะร้องอ่ะ
มองหน้าต่างข้างบ้าน
ไหนเบียร์
เมื่อวานเขามีงานแต่งกัน
แต่งกัน
คนรวยแบงค์เขามาแย่งแฟนฉัน
แฟนเขา
หัวใจจะบัน
มันขำมันกักมันกัก
อันนี้เขาขำอะไรครับขำอะไรน้องจอยขำอะไร ฮะ
ขำมากเดี๋ยวอาการกำเริบ
น้องจอยขำอะไร
ถุงน้ำดีกำเริบ
เดี๋ยวใช้ดิ่งใช่ขำอะไรน้องจอยเพราะไหม
เพราะ
เพราะอะไร
เพราะ ฮะ
เพราะอะไรถึงร้อง
เพราะอะไรถึงร้อง
ว่าถึงน้อง
ถ้าโดนบังคับ
ครับมาคลิปนี้ช่อง
ถ้าโดนบังคับ
ชินโจมอเตอร์คอร์ก็ขอขอบคุณสติกเกอร์ใหม่ลายสวยๆครับ จากพี่แทนหรือคุณตาล
ต้องให้นั่นเปิดนั่นเว้ย
บ้านเขาอยู่ตรงข้ามพี่ไก่
ตัวนี้มันเหมือนปั๊มมันไม่ยอมออกมา
ฮอนด้านะครับ
แต่ตัวนี้แม่งก็เลยแบบ พอนั่นปุ๊บแม่ง
ในตัวปั๊มใน
มันไม่ออกมา
ตัวปั๊มในมันฝืด
อ่ะพูดอะไรกับ FC นะครับที่ว่า
จริงๆ น่าจะเปลี่ยนนี้
ชินโจลืมพี่เข้มไปแล้วลืมบุญคุณพี่เข้มนี่จริงไหมครับ
อ๋อไม่จริงเหรอครับ
ครับ
เพราะติดต่อกันตลอดครับ
ครับ
เวลาไปแข่งที่ไหนเราก็พยายามโทรหาโทรสอบถามตลอดครับ
ให้กำลังใจนะ
ให้กำลังใจน้อง
ช่วงนี้พี่เข้มเขาไม่ค่อย
ครับ ช่วงนี้
ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ไปด้วยเพราะว่างานเยอะครับ
ว่าง
ครับ
งานเยอะ
FC หลายท่านว่าชินโจอย่าลืมอาจารย์คนเก่าคนแก่อะไรที่เคยกินเที่ยวตั้งแต่น้องอลิสอยู่ในท้องของ น้องจอยครับไปเพชรบูรณ์ด้วยกันเราเที่ยวกันมานานแล้วตั้งแต่คางแตกครับ รถดับกลางอากาศ ลงมาคางแตกร้อง ถามไปออกซูเปอร์เทนบอกว่าไงเจ็บไหมร้องไหมร้องให้อะไรนี่ซึม น้ำตาเป้าซึมนิดๆแต่จริงๆไม่ใช่ครับปล่อยโฮเลยครับ
น้ำตา
เขาพูดมีเชิงครับ ซึมนิดๆนี่ครับสติ๊กเกอร์ใหม่ก็ได้ประมาณนี้สวยครับท่านผู้ชม เหมือนรถใหม่อันนี้ของฮุสวรรณาปี16ของ บ้านนิกกี้มาครับคุณบุ๋มนิกกี้ครับ
อันนี้ครับ
ลูกเขาชื่ออะไรบ้างนะ ฮะ
ไรอันจ่าย
จัดวันครับ
ไบรอันจาย
เอาไร
จัดวัน
กับ
อันป่ะ
จัดวันต้องเข้าแล้วนะครับ
นะครับอะไรนะ
อันนี้จัดวันครับจัดวันต้องเข้าแล้วนะครับ
สวย ชินโจมอเตอร์คอร์ส ก็ใช้เวลาติดประมาณ40 นาทีได้
ครับผม
ไม่ถึงครับไม่ถึง ครับ
โคตรเหมือนอ่ะ
เหมือน
อะไรนะ
เดี๋ยวเขา
ไปชินโจ
แบบช่องลมแดนถาวรอ่ะ
อะไร ชินโจ Motocross just one
จัดวันต้องเข้าแล้วครับ
หรือแคปาร์ค แต่ต้องเอาพี่โบ๊ทธนรัตน์เพ็ญจันทร์มาติดแล้ว
ไม่ได้
กับโค้ชก๊อฟ นะครับต้องเอามาติดแล้ว สติ๊กเกอร์ติดหมดแล้ว นี่ครับ
มันไม่ได้ว่ะคุณโจ
ชินโจมอเตอร์คอส
มันจะเป็นอย่าง เงี้ย
just one
ไอตัวปั๊มในมัน
ดัก พุทธสุวรรณา
พ่อ
ครับ
เราไปสั่งหมวกด้วย
หมวก
วันเกิดวันที่5
หมวกยี่ห้ออะไร
จัดวัน
จัดวัน
นี่จัดวันต้องเข้าแล้วครับชุดจัดวันแล้วก็หมวกจัดวันนะครับ
จัดวันเจ 2โอ
ต้องเข้าแล้ว
ต้องเข้าเสียตังค์แม่ซื้อ
ต้องเข้าไงก็ต้องเข้าร้านไง
<laughs> ต้องเข้าร้าน
เข้า
ต้องเข้าร้านไปเสียตังค์
เข้าแต่ถ้าเข้าเป็นสปอนเซอร์ให้เราได้สัก50%ก็ยังดีถูกปะล่ะ
จริง พูดถูกพูดถูก
ฮะอะไรนะ
มันไม่ได้หรอก
ไม่ต้องเอาออกมาเลยพี่ต้องแกะออกมาเลยต้องเอาดึงแหวนออกมาแล้วก็ล้าง
เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับคลิปนี้เรียบร้อยครับสติ๊กเกอร์ใหม่
อันนี้ช่างมันเดี๋ยวค่อยไล่
เจอกันคลิปต่อไปครับคลิปนี้สวัสดีครับ
เพราะต้องเอาแหวนตัวนี้ออกมาดึงปั๊มออกมาหมด
ไม่เลย แล้วปั๊มแม่งเทียบบ้านเราได้ป่ะตัวลูกปั๊มมัน
ว่ายน้ำมันจินโจลงน้ำวันนี้
ยางหมด
ตัวลูกปั๊มข้างในมันเหมือนมันบวม
ไม่มันจะเทียบบ้านเราได้ป่ะ
ไม่เปลี่ยนยางอ่ะ
ได้
ขับได้อยู่ขับได้อยู่
ไอ้พวกนี้มันเป็นซีลกันน้ำมันอยู่แล้วมันได้ตลอด
ไม่ได้ ลื่น
มันคล้ายกัน
ล้างลองน้ำมูกหน่อยลูกไป
ก็ไม่ ถ้าไม่ทำไม่ได้หรอกเบรกไปแม่งติดค้างสุดท้ายแล้วหัวทิ่มมึง กระเด็นแน่
มันเป็นเพราะอะไรอะระบบเบรกเงี้ย
ไอตัวลูกปั๊มมันไม่ยอมเอามันเหมือนไม่ดึงออกมา
เราต้องไปสั่งบ้าน ล็อกช็อปแล้ว
ไม่รู้จะมีหรือเปล่า
เนี่ยอันนี้
หรือไม่ต้องถอดออกมาล้างก่อน
ตัวไหนเอา
ไป
ตัวในเนี่ย
มันออก
มาล้างไป
ไอยางนี่มันเสียมันแล้วยางไม่มียางก็ไม่เป็นไร
พ่อโจไปกินร้านย่างเนยนะ
อย่างอะไร
ไปกินย่างเนยนะ
ไม่มียางมันก็ไม่เป็นไรแต่ทีนี้ว่า
ไปดิ ไปลูก
ไอตัวเนี้ยมัน
พ่อไปปะ
ไปดิพ่อก็ต้องไป
ไอตัวนั้นมันไม่ดันปุ๊บไอตัวนี้แม่งก็เลยนั่นเลย
พามีน
ไม่เพราะไอ้ตัวยางอ่ะมันเหมือนมันฝืดพี่พอยางมันฝืดมันไม่ยอมถอย
พี่จอดูอะไรอ่ะเสียงแต่เหมือนในทีวีเลย
ยางมันบวมมันโดนตอนเราล้างรถ
เนี่ยก็เหมือนเนี่ยพวกปั๊มคลัตช์ปั๊มอะไรต้องเปลี่ยนใหม่หมดแล้วพวกซีลวาล์วใช่
ใช่ป่ะ
แต่ตัวนี้ยังดีอยู่
คือมันดีเพราะว่าเราใช้ตลอดไง
สวัสดีครับ